ครับสวัสดีครับพอดีเลยนะครับ มาได้คลิปความรู้ตรงนี้ต่อนะครับมาดูกันนะครับมาดูเข็มเล็กกันทีนี้ ย้ำนะครับว่าเครื่องนี้ตอนผมรันตลอดคลิป 2-3 คลิปที่ผ่านมา ผมไม่ได้แตะเข็มเล็กเลยนะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเข็มเล็กมันนะครับทีนี้มาดูกันนะครับเข็มเล็กจากโรงงานนะครับมันจะมาอย่างนี้ นะครับนี่ผม mark ไว้นะนี่ผม mark สีน้ำเงินไว้ให้สมาชิกเห็นว่าตอนเนี้ย เข็มมันอยู่ประมาณ7นาที นะครับ7นาทีโอเคไหมครับประมาณ7นาทีนะครับ ผมไม่ได้แตะเลยนะคือตอนเนี้ยผม run เสร็จไปหมดแล้วนี่ถังที่5เหลือน้ำมันนิดนึงนะครับน้ำมันหน่อยนึงก็จะเอามาจูนให้สมบูรณ์แล้วก็จะเอาไปเตรียมวางใส่เครื่องบินละนะครับคราวนี้ มันเคยมีคำพูดหนึ่งจากสมาชิก10คือจะพูดโกกหูเราตลอดนะครับว่าไอ้เข็มเล็กเนี่ยอย่าไปปรับมันเพราะมันตั้งมาจากโรงงานแล้วดูให้ดีนะ นี่ครับนี่มันตั้งมาจากโรงงานนะผมบอกเลยว่าเนี่ย ผมไม่ได้แตะเข็มเล็กเลยเข็มเนี้ยมันตั้งมาจากโรงงาน หลังจากที่ผมจูนเสร็จแล้วมันเป็นยังไง จูนเสร็จแล้วผมจะไม่ปรับนะยังไม่ปรับนะผมจะให้ดูก่อนว่าอาการมันเป็นยังไง นะครับแล้วเราจะแก้ไขยังไงให้มันอยู่ในเครื่องบินคุณแล้วมันเสถียรขึ้น นะครับทฤษฎีเข็มเล็กปรับมาจากโรงงานแล้วมันเชื่อได้จริงไหม เรามาดูกันนะครับโอเคครับดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย เข็มเล็กนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเปิดกล้องก่อน เข็มเล็กนะครับอยู่เท่านี้นะเดี๋ยวผมดูให้จิ้มให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับเข็มเล็กอยู่ประมาณ7 นาฬิกาเห็นไหมครับ นะครับ7 นาฬิกานะครับดูดีๆนะครับ โอเคผมเอาเมจิกเขียนไว้นะครับ มาดูครับผมจะสตาร์ทแล้วผมจะจูนให้ดีเลยนะมาดูกันครับ มาจูนเข็มใหญ่ให้ดีก่อนนะ โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับ สตาร์ทมันปกตินะครับ1รอบ เปิดน้ำมันก่อน2รอบมาตรฐานนะครับ เสร็จปุ๊บปั่นสตาร์ทเลยนะครับ เปิดคาบูนิดนึงให้มันเดินเบาได้ นะครับแล้วก็สตาร์ทเลยนะครับ โอเคนะครับติดนะครับถอดขั้วปลั๊กนะครับ จูนเข็มใหญ่ก่อนเข็มเล็กยังไม่แตะนะ เข็ม ใหญ่มันหนานะครับดูนะครับ ดูก่อนนะครับ เข็มใหญ่นะครับ ดูรอบปลาย ดูนะครับ ดูรอบปลายนะครับ ดูรอบปลายก่อนนะครับ รอบปลายนะครับใบ10ใบนี้ใบ10ใบ10คูณ7นะครับ รอบปลายได้ 10,300 13,000 กว่าถือว่าเพียงพอนะ นะครับทีนี้มาดูตรงนี้กันว่าผมจะกระชากคันเร่ง เข็มเล็กผมไม่ได้ปรับเลยตั้งมาจากโรงงานนะครับผมจะกระชากคันเร่งดูซิว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับเดินเบาได้นะครับเดินเบาดีเห็นไหมครับ เดินเบาโทษทีรอบมันไม่ได้อาทิตย์มัน2ประมาณ 2,400 2,500 ช่างมันเดี๋ยวไม่สนใจมัน นะครับ ดูนะครับกระชาก เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่ปรับมาจากโรงงานนี่ <laughs> ขึ้นไปอย่างนี้เครื่องบินคุณพังแน่ๆเครื่องดับแน่นอนเอาอีกครั้งหนึ่งบางคนบอกว่า ไม่เชื่อผมอีกครั้งหนึ่ง นะครับเอาใหม่ครับสตาร์ทใหม่ นี่นะครับค่าจากโรงงานเข็มเล็กที่มันตั้งมาเอาดูอีกทีนึงครับ พี่เดินเบาต่ำไปหรือเปล่าลองดูครับ สูงสูงเลยเอาอย่างนี้สูงสูงเลยกระชากจากเดินเบาไป100เห็นไหมฮะ อีกรอบหนึ่งไหนๆใช้ GoPro ถ่ายมันยาวอยู่แล้ว นะครับ นี่คือเข็มเล็กตั้งมาจากโรงงานเป็นเครื่องใหม่ 100% นะดูครับ นะครับสตาร์ทใหม่ครับ ปลั๊กออก ดูนะครับกระชากจากเดินเบาไป100มีสะดุดเห็นไหม เอาใหม่ครั้งหนึ่งครับเดินเบา ไป100เห็นไหมครับ มีสะดุดบางทีก็ดับเลยเอาใหม่ครับ กระชากจากเดินเบาไป100โอเคนะครับ3 ครั้งอาการเหมือนกันคือ มีสะดุดแล้วค่อยมา แสดงว่าอย่างเงี้ย เข็มเล็กอะคุณไม่สมบูรณ์ นี่คือเข็มเล็กจากโรงงานนะผมย้ำนะครับ เนี่ยครับเข็มเล็กจากหมดห้ามปรับ ไม่ปรับขึ้นไปดับทุกรายผมบอกเลย มาดูผมจะปรับนะครับผมจะปรับแค่เข็มเล็กนะเข็มใหญ่ผมจะไม่แตะเลย นะครับ ผมปรับเลยด้วยกันผมเอาก่อนประมาณครึ่งรอบนะครับผมขันเข้าไปเลยนะประมาณครึ่งรอบ ดูนะครับอาการจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ดูกัน สตาร์ทนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับถอดโฟกัสออกนะครับ ดูนะครับ นะครับกระชากจากเดินเบาปะ100เห็นไหมเห็นไหม smooth เลยขึ้นเลยขึ้นตามมือเลยดูนะครับ เดินเบา กระชากจากเดินเบาไป100เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอีกทีนึง กระชากจากเดินเบาไป100ครับ ดีขึ้นเห็นไหมครับเดี๋ยวเอาเข้าอีกนะครับยังไม่ดีพอยังมีสะดุดอยู่เดี๋ยวเข้าอีกนะดูกันว่ามันจะดีไหม แล้วเข้าอีก15 นาทีนะครับ มาดูกันนะครับ ต่อกันเรื่อยๆนะครับ ห้ามจูนเข็มเล็กเครื่องใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่นะครับผมกล้าการันตีเลยว่าไม่ใช่แน่นอน นะครับ มาดูกันนะครับ เอา สตาร์ทครับนะครับสตาร์ทติดนะครับก็เอาออกมา ครับดูครับกระชากจากเดินเบาไป100ครับ เห็นไหม เห็นไหมมันติดมือเลยคันนี้ติดมือเลย นะครับกระชากจากเดินเบาไป100ครับ ยังไม่เชื่ออีกครั้งหนึ่ง กระชากจากเดินเบาไป100ครับ กระชากจากเดินเบาไป100ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าเข็มเล็กมีผลต่อการเดินเบาแล้วก็การกระชากคันเร่งจริงๆไม่ได้มโนเองนะครับ ผมไม่ได้มโนเองเพราะคลิปนี้มันทำให้เห็นชัดเจนคราวนี้อ้าวผมเอากลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมอันนี้นะครับตำแหน่งที่โรงงานมาตั้งมาก็คือ ผมขันเข้าไปประมาณ45 นาทีผมก็กลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมเลยดูซิมันจะมีปัญหาไหมผมมโนเองหรือเปล่านะครับ มาดูนะครับ มันจะหายไหมนะครับอาการกระชากมันจะดับหรือเปล่ามันจะสะดุดไหมดูนะครับตอนนี้กลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมนะ ครับดูนะครับ นะครับ กระชากจากเดินเบาไป100มันจะมีหน่วงๆนะครับอีกครั้งหนึ่ง กระชาก จากเดินเบาไป100ครับไป100ครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมันจะมีหน่วงๆสะดุดสะดุดนะครับอีกครั้งหนึ่ง กระชากจากเดินเบาไป100ครับ เห็นไหม ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับว่าการจูนเข็มเล็กเนี่ยมีผลต่อการกระชากคันเร่งและรอบเดินเบาทั้งนั้นเลย เข็มเล็ก ที่บอกกันว่า ห้ามปรับห้ามจูนมันเป็นค่าที่ตั้งมาจากโรงงาน อันนี้ไม่จริง ผมกล้าบอกเลยว่าไม่จริงแน่นอน นะครับปรับให้เห็นชัดๆเลยเครื่องนี้เครื่องใหม่ๆด้วย นะครับโอเคนะครับ ถือว่าเป็นคลิปวิทยาทานนะครับนำความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้กับเครื่องยนต์ของสมาชิก นะครับ มันจะ คือเอาง่ายๆว่ามันจะดีขึ้นนะครับถ้าเราเข้าใจเครื่องยนต์มากขึ้นจะบินสนุกมากขึ้น อย่างผมก็บอกว่าผมก็ย้ำเสมอนะครับว่า ผม บินเครื่องโฟไม่ค่อยดับบนอากาศแทบจะไม่มีเลย 100 flight ผมให้ดับแค่ไม่เกิน 1-2 flight นะครับยิ่งเป็นเครื่อง four ยิ่งไม่ดับเลยแต่เครื่อง2จังหวะเนี่ยมันดับมันเบาลึกไม่ได้ มันชอบดับเครื่อง2จังหวะเนี่ยก็ไม่รู้มันเหมือนกันนะครับแต่นี้นั้นเป็นวิทยาทานนำความรู้เหล่านี้ไปลองไปปรับใช้กับเครื่องบินของท่านดูนะครับเป็นประโยชน์แน่นอนเรื่องการจูนเข็มเล็กเป็นปัญหาที่ยังเป็นปัญหาที่เราต้องเจอกันอีกเยอะนะครับลองไปปรับดูแล้วจะดีขึ้นใช้คลิปนี้เห็นชัดเจนนะครับ ผมแล้วไม่เห็นชัดเจนเลยว่า ค่าที่ตั้งมาจากโรงงานไม่ใช่ค่าที่เหมาะสม นะครับเพราะสภาวะมันมีความแตกต่างสภาพเครื่องยนต์การวางเครื่องในเครื่องบินวางคว่ำวางเอียงวางหงาย สภาพอากาศความชื้นในอากาศอะไรเงี้ยมันมีผลทั้งหมดเลย น้ำมันก็มีผลน้ำมันบ้านเขาเกรดดีกับบ้านเราอะไรเงี้ยมีผลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นต้องจูนเข็มเล็กให้เหมาะสมที่สุดจะดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับถือว่าเป็นความรู้กันนะครับขอบคุณครับก็ถือว่า จบงานรันเครื่อง55ไปในตัวแล้วก็ได้คลิป วิทยาทานไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ